สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่นุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL จ้า พ้อกันแต่เช้าจักหน่อยมื้อนี้พี่น้อง พร้อมกับอากาศเย็นจ้อยจ้อย บรรยากาศเช้านี่พี่น้อง หลังจากเมื่อคืนที่เฮาเกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แม่นุ่ยสิพาไปเบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเนาะจ้าเนาะ ไปกันพี่น้องไป ตื่นขึ้นมาแปนเอิดเติดแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว เมื่อคืนแขกหลอดบอกไปเอาปลาซิวแหน่เด้อว่าซั่น อยู่ไฮ่ใดบุนี่ แม่นุ่ยบ่ทันได้ย่างไปหาเบิ่งอยู่ แขกหลอดกับผู้ใหญ่สุรวือบอกเมื่อคืนนี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอารถยองบัดเดียว แปนเอิดเติดเลย โอ้ย ลมพี่น้อง หนาวพร้อม สีเย็นๆ พร้อม แม่นุ่ยสิย่างไปเบิ่งหม่องเพิ่นว่าปลาซิวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่ามีปลาซิวอยู่ เดี๋ยวสิพาไปลานตากข้าวพี่น้อง มื้อนี้อากาศเย็น เงียบเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ทันตื่น เทิงคนอยู่หอนี่ก็บ่หลายเนาะ เพิ่นสิกลับบ้านเป็นบางส่วน ลมวอยๆ จักหน่อย ได้ลานตากข้าวพอดีเลยพี่น้อง พู้น ได้ลานปูนตากข้าวอย่างดีเลย ร่วมแรงร่วมใจกันเมื่อคืนเนาะพี่น้อง พ่อยงยุทธแหน่ ลูกๆ แดนเซอร์แหน่ มาซอยกันเมื่อคืนนี่ สามัคคีคือพลัง เพิ่นว่า เฮ็ดหยังก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเช้านี้ ตะเว็นก็กำลังสิขึ้นละพี่น้อง ขึ้นแล้วล่ะ แต่ว่าบ่ทันพ้นปลายไม้ อีพ่อแหลมก็ว่าสิไปยามแงบ เพิ่นไปใส่แงบกบไว้ ถ้าว่าสิเอามอเตอร์ไซค์ไปก็จักสิเอาแงบมาได้จั่งใดเพิ่นว่า เพิ่นเลยรอจานลอย อื้อ เย็น ประมาณสามแดดคงสิได้กู้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแดดดีๆ นี่ เพราะว่าพื้นปูนมันร้อนอยู่แล้ว บ่น่าเกิน 3 มื้อดอก 3 มื้อรับรองได้เก็บได้กู้แน่นอน จั่งใดก็ฝากงานเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 1 ที่ 2 พี่น้องสิได้พบพ้อกับไลฟ์สดกลุ่มปิด ได้พ้อกับบอย ศิริชัย เบียร์ พร้อมพงษ์ คุณพ่อวีรพงษ์ วงศ์ศิลป์ บัตรราคา 149 บาท หรือสิเป็นเหมาๆ ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้เข้ามาใหม่คือ 279 ก็คือราคา 279 บาท คืองานวันที่ 1 ที่ 2 แล้วก็ 10 11 เนาะ 10 11 พี่น้องสิได้พบพ้อกับใหม่พัชรี หมอลำซิ่งกับอีหยังสาวหมอลำซิ่งขี้ดื้อนั่นแหม แม่นุ่ยก็จำบ่ได้ แล้วก็แมนมณีวรรณบ่พี่น้อง บัตรราคา 279 นะ บัตรเหมาเหมา 1 2 แล้วก็ 10 11 เนาะ สิมีนักร้องมาสมทบอีกหลายๆ ผู้หลายคนล่ะพี่น้อง ทยอยทยอยกันเข้ามา พยุงกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ ภาวะแบบนี้ ตอนนี้แนมไปทุ่งก็มีแต่โล่งป่างเปล่าแล้วพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเกี่ยวข้าวเบิดแล้ว อากาศสิเย็นๆ จักหน่อยเนาะพี่น้อง บ่มีป่าข้าวให้เห็นแล้ว บัดนี้มีแต่ตอเฟียง เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ทางช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สำบายดีค่ะ